สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเสริมทับอีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ สายส้มนะคะ นี่วันนี้ได้สายส้มมานะ จะมาจัด อีกหนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปอกก่อน และเดี๋ยวจะเอารากมาโชว์นะคะ ว่าน้องเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะปอกแล้วนะ นี่ค่ะโคนต้นใหญ่เลย ใหญ่เลยใหญ่เลย เอามีดเล็กมาช่วยค่ะ เสริมทับกันสักหน่อยนะ สีส้มที่มีแค่3ต้นเอง ช่วงนี้บ้าสีส้มค่ะ <laughs> มันสวยดี พอต้นลำต้นมันโตแล้ว แล้วลำต้นมันก็สีส้มใช่ไหม แล้วมันสวยอ่ะ โอ้โอ น่าจะโดนลากเมื่อกี้ปึกหนึ่งเมื่อกี้ โอ้ยโดนแน่ๆเดี๋ยว อ๋อรากยังไม่ได้เกาะกะลาเลยนะคะ รากไม่ได้เกาะกะลาเลย ใช้ใบเลื่อยขัดกะลาค่ะ กำลังสวยเลยเพราะว่ารากเขาไม่ได้กะกะลาเลยนะคะไม่ได้เกาะ นี้ก็ ขัดกะลาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวดี้มากรีดนะคะ จะมากรีดเปิดยอดก่อนนะคะ โดยที่ตัดพื้นที่ที่เป็นสีน้ำตาลออกให้หมดก่อน
แม่ไม่เห็นผึ้ง
ค่ะลูก
มาดูแล้ว
เดี๋ยวแม่ขอทำบอนไซก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะอาบน้ำไปธุระกันนะคะ ไปโซ่ไปทานข้าวก่อนลูกไป คนเก่งไป
นี่
ไปทานข้าวก่อนค่ะลูก ลูกโซ่ไปทานข้าวก่อนลูก เร็วนะ เดี๋ยวเซนเต้มานะ เดี๋ยวเลอะเสื้อลูก อย่าค่ะ ไม่เอาลูกโซ่อย่ามายุ่งกับแม่ ไปไปไปคนเก่งไปเลย เดี๋ยวดีจะตัดกาบตรงนี้ออกด้วยนะคะ เพราะยอดเขาแทงขึ้นมาค่อนข้างสูงอะ ทำการเปิดก่อนนะคะ เปิดก่อน แล้วก็ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เยื่อที่หุ้ม ยอดอยู่ โอเค เยื่อที่หุ้มยอดอยู่ ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวจากตรงนี้นะคะ ดีก็จะเอาไป ลงกระถางเพาะเลยนะคะ โดยใช้ <coughs> ดินขุยไผ่นะคะ พอดีที่บ้าน มีขุยไผ่ ก็ใช้ขุยไผ่ผสมกับ มะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าว นี่ขอตกแต่งเพิ่มอีกนิดนึง เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะสำหรับต้นนี้ ยังไงวันนี้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ